สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องของเรา OurStories ค่ะ ก็วันนี้นะคะอยู่กับพีเจนค่ะ
และก็ทีมครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ทีมนะคะก็จะมารีวิววิธีการนะคะทำยังไงให้ได้คะแนนสอบฟิสิกส์วิชาสามัญสูงถึงเป็น top ประเทศค่ะ
ครับ
ก็ทีมคะทีมมีอะไรจะแนะนำน้องๆบ้าง
ครับ ก็จริงๆก็ต้องบอกก่อนครับว่าเป็นจริงๆทีมเป็นเด็กที่อยู่ใน วงโคจรโอลิมปิกฟิสิกส์นะครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวฟิสิกส์วิชาสามัญก็จะไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้ ทุ่มกับวิชาฟิสิกส์มากในที่เป็นการสอบวิชาสามัญนะครับ แต่ว่าก็ยังมีการเตรียมตัวอยู่ เดี๋ยวจะบอกวิธีการเตรียมตัวในการเตรียมสอบวิชาฟิสิกส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนามวิชาสามัญหรือว่าวิชาอะไรหรือสนามใดก็ตาม PAT 2ก็เชื่อว่าวิธีนี้ยังใช้ได้ผลกับการเตรียมสอบนะครับ ก็อย่างวิชาฟิสิกส์หรือวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เนื่องจากมันเป็นวิชาคำนวณนะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์มันก็จะไม่ได้ถามตรงๆ ไม่ได้ถามทฤษฎีล้วนๆ มันต้องอาศัยประสบการณ์ในการเจอโจทย์มามากพอ แล้วก็การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาอย่างมีระบบหลักการนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำให้เรามี ประสบการณ์ตรงนี้ก็คือเราจะต้องทำโจทย์ข้อสอบเก่าให้มากๆนะครับ ข้อสอบปีนี้ที่เปลี่ยนแนวไปเนี่ยได้ข่าวว่า มีออกเป็นแนวทฤษฎีเยอะ บางข้ออาจจะไม่ใช่คำนวณเป็นถามถูกผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง ก็ต้องบอกว่าหลายๆข้อก็เอามาจากหนังสือสสวทนะครับนี่ซึ่งจริงๆก็มี6เล่มนะครับ หนังสือสสวทนี้ถ้าถามผมว่า วิชาฟิสิกส์เนี่ยควรจะอ่านไหมผมคิดว่าก็ควรจะเปิดผ่านๆดูนะครับ เพราะว่าหลายอย่างหลายข้อก็เอามาจากเล่มนี้เลยนะครับ ข้อดีนะครับ ผมว่า หลายเรื่องเขาก็เขียนได้ชัดเจนนะครับ อย่างเรื่องกฎของนิวตันข้อที่1นะครับเขาก็เขียนไว้ชัดเจนว่า ทำไมเราไม่ควรเขียนกฎข้อที่1ของนิวตันแบบมักง่ายเป็นซิกมา F เท่ากับ0นะครับเขามีอธิบายเหตุผลไว้อย่างดีเลยในฟิสิกส์เล่มหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่า ติวเตอร์หรือสถาบันกวดวิชาต่างๆหลายที่เนี่ยไม่ได้ใส่ใจในประเด็นเล็กๆเหล่านี้ครับก็ เนี่ยอย่างเล่มหนึ่งก็มีเขียนเรื่องนี้แทบจะแบบว่าเป็นหนึ่งหน้าเลยนะครับ เขียนเรื่อง แรงเขียนเรื่องอะไรได้อย่างชัดเจนมากเลยผมว่าเขาเขียนได้ดีแต่ว่ามันก็ยังมีข้อเสียบางจุดก็อาจจะยังมีพลาดนะครับโจทย์ปัญหาบางข้อก็อาจจะมีเฉลยผิดบ้างหรือว่า concept อาจจะผิดไปเล็กน้อยแต่เขาก็มีการเปิดช่องให้เราเรียกว่ายังไงถ้าเกิดเราเจอที่ผิดเราก็ไปแจ้งเขาได้ผมก็คิดว่าหนังสือสสวทฟิสิกส์เป็นหนังสือที่ ก็ควรจะเปิดอ่านผ่านๆก่อนที่จะเข้าสู่สนามสอบวิชาสามัญครับ
ที่สำคัญเลยนะคะ หนังสือสสวทฟิสิกส์เนี่ยก็จะมีเป็นพวกแลบการทดลองเนาะแบบ อาจจะเป็นการทดลองที่เราไม่เคยได้ทำอะไรเงี้ยเราก็ควรอ่านผ่านๆไปเพราะว่าบางทีอ่ะข้อสอบอ่ะก็อาจจะเอามาออกเพื่อประยุกต์กับโจทย์ได้นะคะก็อยากให้ทุกคนไปดูไว้ค่ะ
หลายคนก็บางคนก็บอกว่าพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยการทำข้อสอบเก่า ยังช่วยหรือเปล่ายังมาใช้กับข้อสอบที่เปลี่ยนแนวไปได้ไหมผมก็ต้องขอบอกว่าการทำข้อสอบเก่า จริงๆเนี่ยมันยังช่วยได้มากเลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะเปลี่ยนแนวไปไม่เหมือนเดิมเปลี่ยนจากตัวแปรมาเป็นตัวเลขแต่ว่าการทำข้อสอบที่เป็นตัวแปรหรือข้อสอบเก่าเนี่ยก็ทำให้เรามีประสบการณ์มี ขั้นตอนการคิดที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะครับถ้าเกิดเราทำข้อสอบฟิสิกส์ที่เป็นตัวแปรได้การทำข้อสอบฟิสิกส์ที่เป็นตัวเลขก็ไม่น่าใช่ปัญหาอะไรมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า ข้อสอบเก่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการเตรียมตัวสอบวิชาสามัญนะครับ โอเคสำหรับคนที่ทำข้อสอบเก่าหมดแล้วนะครับแล้วอยากหาโจทย์มาทำเพิ่มนะครับก็แนะนำอาจจะไปหาข้อสอบ เข้าสอวน.ค่ายหนึ่งนะครับที่โหลดได้ฟรีจากเว็บไซต์ mPEC Forum ของอาจารย์ปิยพงศ์นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ที่ description นะครับแล้วเราก็มีสำหรับคนที่เบื่อข้อสอบในประเทศไทยแล้วนะครับอาจจะอยากหาข้อสอบต่างประเทศที่ เรียกว่าไงมีมุมมองที่ต่างออกไปจากข้อสอบในประเทศก็อาจจะหาได้จากข้อสอบ EJU ซึ่งเป็นข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยของประเทศญี่ปุ่นนะครับสำหรับเด็กนักเรียนต่างชาติก็เป็นข้อสอบภาษาอังกฤษนะครับ วิชาฟิสิกส์ซึ่งคล้ายกับข้อสอบ9วิชาสามัญบ้านเราในช่วงแรกที่ยังเป็นตัวแปรแล้วก็มีบางข้อก็คล้ายกับข้อสอบแนวใหม่ของเราด้วยนะครับผมก็คิดว่าข้อสอบ EJU เป็นข้อสอบที่มีคุณภาพแล้วก็เหมาะที่จะไปลองฝึกทำนะครับกับอีกข้อสอบฉบับหนึ่งก็คือข้อสอบ JEE ของประเทศอินเดียนะครับซึ่งจะมี แบบ Advanced แล้วก็แบบธรรมดานะครับก็แบบ Advanced ก็อาจจะยากหน่อยนะครับแต่ว่าก็ เป็นข้อสอบที่ดีมีความคิดสร้างสรรค์น่าจะฝึกกระบวนการคิดสำหรับคนที่ต้องการโจทย์มา ฝึกมือเพิ่มนะครับ ก็สำหรับหนังสือที่เราแนะนำนะครับก็มีหนังสือหลายเล่มเลยในท้องตลาดแต่ว่าที่เราแนะนำมากที่สุดก็น่าจะเป็นนี่ครับหนังสือแนวข้อสอบ ฟิสิกส์9วิชาสามัญหรือกสพทของอาจารย์ณัฐวัฒน์หรือครูณัฐของเรานั่นเองนะครับเป็นครูที่น่ารักมากๆเลยนะครับมีลายเซ็นด้วยครับเห็นไหมจริงๆมันก็เป็นโจทย์ที่คุณณัฐเขารวบรวมมาเป็นแนวข้อสอบนะครับ9วิชาสามัญซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะคล้ายกับแนวเก่ามากกว่าแต่ผมก็อย่างที่ได้บอกไปก็คือการฝึกข้อสอบแนวเก่าเนี่ยก็ยังทำให้เรามีกระบวนการคิดที่เป็นประโยชน์อย่างมากเลยต่อการทำข้อสอบ ในยุคปัจจุบันที่เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่จริงๆก็มีอีกเล่มหนึ่งที่ผมก็คิดว่าดีเหมือนกันนะครับก็คือเล่มอ่านฟิสิกส์นะครับซึ่งช่วงแรกก็จะเป็น สรุปเนื้อหาฟิสิกส์อย่างย่อนะครับแล้วข้างหลังก็จะเป็นโจทย์ฟิสิกส์ซึ่งผมว่าก็เป็นโจทย์ที่น่าสนใจหลายข้อนะครับต่อมาเราก็จะพูดที่เรียนพิเศษกันนะครับ
ค่ะ
ที่เรียนพิเศษจริงๆตัวผมอ่ะอาจจะไม่ได้เรียนพิเศษเยอะส่วนนี้ก็จะให้พีเจนแนะนำเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าที่หนึ่งที่ผม จริงๆก็ได้มีโอกาสไปนั่งเรียนนะครับก็คือโปรฟิสิกส์ของคุณนัทอีกแล้วนะครับคุณนัทก็ใจดีให้เราเข้าไปนั่งเรียนซึ่งผมก็คิดว่าเป็นดีมากเลยนะครับกับคอร์สตะลุยโจทย์ทำให้เราได้เห็นโจทย์ที่หลากหลายไม่ใช่แค่ข้อสอบเก่านะครับแต่เป็นข้อสอบเทียบเคียงกับข้อสอบเก่าผมว่าก็เป็นสถาบันที่เยี่ยมยอดเลยครับ แล้วก็พี่เจนเรียนฟิสิกส์ที่ไหนบ้างเหรอครับ
ก็สำหรับพีเจนนะคะพีเจนเรียนฟิสิกส์ที่ครูนัทค่ะเหมือนกับทีมเลยนะคะที่โปรฟิสิกส์ค่ะ ก็สำหรับคอร์สที่เรียนนะคะก็จะมีทั้งคอร์สเนื้อหาสรุปเนื้อหาแล้วก็เป็นแบบคอร์สทำโจทย์แต่ละชุดๆไปนะคะมีทั้งแบบข้อสอบเก่าแล้วก็เป็นข้อสอบที่ครูนัทออกเองอะนะคะจริงๆคิดว่าดีมากๆเลยเพราะว่าวิชาฟิสิกส์อย่างที่ทีมบอกเนาะคือมันจะต้องเป็นการฝึกด้วยกับตัวเองเราจะแบบฟังมาแบบฟังคนเฉลยโจทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะประสิทธิภาพแบบไม่ได้มากเท่าการที่เราอะทำเองคิดมีกระบวนการคิดในการทำโจทย์ ของตัวเองอะนะคะก็ถ้าเราสามารถแบบว่าฝึกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยวิชาฟิสิกส์อะก็จะทำให้เราสามารถทำได้แบบไม่ได้ยากเกินเอื้อมมือนะคะก็คือ หลักๆเลยก็คืออยากให้ทุกคนอะแบบ ฝึกโจทย์เยอะๆเนาะแล้วก็อีกที่หนึ่งที่พีเจเรียนเหมือนกันนะคะก็คือเรียนที่เดฟเทพค่ะก็คือหรือว่าพี่เทพนั่นเองนะคะก็อยู่ข้างบนแฟกค่ะของสยามนะคะใครสนใจก็ไปดูกันได้ค่ะ ที่สำคัญเลยนะก็คือทีมเนี่ยเป็นผู้แทนฟิสิกส์โอลิมปิกระดับทวีปยุโรปเดี๋ยวให้ทีมพูดแบบว่าประสบการณ์สิ่งที่ผ่านมา กับการเป็นผู้แทนฟิสิกส์บ้างดีกว่า
ครับก็จริงๆต้องบอกก่อนว่าปีผมที่ผมได้คัดเลือกเป็นรับคัดเลือกเป็นผู้แทนประเทศเนี่ยคือมันติดโควิดพอดีนะครับจริงๆจะต้องไปแข่งที่ไต้หวันกับลิทัวเนียนะครับแต่เนื่องจากมันเป็นโควิด เขาก็เลยยกเลิกการแข่งระดับนานาชาติแล้วก็เอเชียนะครับประเทศไทยก็เลยส่งพวกเราที่เป็นผู้แทนเนี่ย5คนไปแข่งฟิสิกส์ระดับทวีปยุโรปแทนซึ่งเป็นการจัดแข่งแบบออนไลน์นะครับก็ มันก็จริงๆก็คือจะเป็นการแข่งผ่านโปรแกรม Zoom นะครับแล้วเราก็ทำข้อสอบมีการทำแลบออนไลน์ผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ซึ่งผมก็คิดว่าเป็นประสบการณ์ที่มีค่ามากเลยนะครับ นอกจากประสบการณ์ในการแข่งขันเนี่ยผมคิดว่าประสบการณ์ที่เราไปเข้าค่ายเราได้รับความรู้จากวิทยากรที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยได้รับความรู้ที่เกินกว่าระดับมัธยมปลายที่จะหาได้จากโรงเรียนทั่วไปหรือโรงเรียนกวดวิชาเนี่ยก็ทำให้เรามี กระบวนการคิด มุมมองต่อวิชาฟิสิกส์ที่เปลี่ยนไปมากเลยจากการเรียนฟิสิกส์ในมัธยมปลายนะครับผมคิดว่า ประสบการณ์ตรงนี้เนี่ย มีส่วนอย่างมากเลยในการทำให้ ทำข้อสอบ ระดับม.ปลายได้ดีก็คือได้คะแนน9วิชาสามัญ97คะแนนนะครับประสบการณ์ในค่ายโอลิมปิกก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเลย ครับอีกประเด็นสำคัญหนึ่งก็คือเพื่อนในค่ายครับเพื่อนในค่ายจริงๆอาจจะหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นคนที่แบบว่าวันๆเอาแต่เรียนทำโจทย์อะไรอย่างนี้นะครับจริงๆเพื่อนในค่ายโอลิมปิกนี่เป็นเพื่อนที่เฮฮาปาร์ตี้คุยกันสนุกไม่ได้คุยกันแต่เรื่องฟิสิกส์นะครับแต่ว่าเรา มีการช่วยเหลือกันเพื่อนคนนี้งงตรงนี้เราก็ไปช่วยอธิบายเพื่อนในค่ายโอลิมปิกนี่เป็นเพื่อนที่ผมว่ามีค่ามากเลยนะครับ ครับ
ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็คิดว่าน้องๆทุกคนน่าจะได้แบบประสบการณ์ใหม่ๆจากการฟังจากทีมนะคะก็ยังไงสำหรับวันนี้เราสองคนก็คงต้องขอลาไปก่อนค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราและถ้าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนพีเจน
แล้วก็ทีม ขอลาไปก่อนนะครับ
ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย